ลีลาในวรรณคดีไทย คำว่าลีลา หมายถึงท่วงทำนองในการแต่งคำประพันธ์ ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่ไทยเราคิดขึ้นเอง ลีลาในวรรณคดีไทย ประกอบด้วย หนึ่ง เสาวรจนี สอง นารีปราโมทย์ สาม พิโรธวาทัง และสี่ สัลลปังคพิสัย หนึ่ง เสาวรจนี เสาวรจนีเป็นบทชมความงาม อาจเป็นการชมความงามของตัวละคร ทั้งชายและหญิง ชมความงามของบ้านเมือง กองทัพ ธรรมชาติ ต้นไม้ ลำธาร เป็นต้น ตัวอย่าง บทชมความงามของนางเงือกจากเรื่องพระอภัยมณี พงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลา ทั้งเผ้าผม ประภัยพัก ลักล้ำ ล้วนคำคม ทั้งเนื้อนม นวลเปล่ง ออกเต่งสวง สอง นารีปราโมทย์ นารีปราโมทย์เป็นบทแสดงอารมณ์ความรัก ตั้งแต่ชื่นชม ชื่นชอบ เกี้ยวพาราสี รักใคร่ ตัวอย่างบทเกี้ยวพาราสีของขุนแผน เกี้ยวนางแก้วกิริยา จากเรื่อง ขุนช้าง ขุนแผน น้องเอ๋ย เพราะน้อยหรือถ้อยคำ หวานฉ่ำจริงแล้ว เจ้าแก้วเอ๋ย เจ้าเนื้อหอม พร้อมชื่อนางอบเชย เงยหน้ามาจะว่าไม่อำพราง สาม พิโรธวาทัง พิโรธวาทังเป็นบทแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว ประชดประชัน โกรธเคือง โกรธแค้น ทะเลาะทุ่มเถียง ตัวอย่าง บทตัดพ้อของนางจินตราวาตี จากเรื่องอีเหนา และว่าอนิจจาความรัก เพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมา สี่ สัลลปังคพิสัย สัลลปังคพิสัย เป็นบทแสดงความเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้คร่ำครวญ ตัวอย่าง บทครวญของสุนทรภู่ที่มีต่อรัชกาลที่สองจากนิราศภูเขาทอง เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบ ละอองอบรสรื่นชื่อนาสา สิ้นแผ่นดิน สิ้นรสสุคนธา วาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคน สรุปลีลาในวรรณคดีไทยประกอบด้วย หนึ่ง เสาวรจนีบทชมความงาม สอง นารีปราโมทย์บทจีบ สาม พิโรธวาทังบทโกรธ และสี่ สัลลปังคพิสัยบทโศก